เหงาไม่มีอะไรเลยเหงากล่องใหญ่กว่าตัวผมอีกตอนเนี้ยนะโคตรเหงา เพื่อนหายไปไหนหมดวะ2คลิปแล้วโอ้โหนี่คลิปที่2อีกคิดดู นะ โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับรายการ Street Hoop Official วันนี้กล่องเราใหญ่มาก เห็นโลโก้กันแล้วใช่ไหม มาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหนเห็นปกก็รู้แล้วแหละแต่ว่านะโอเคมานะครับวันนี้เราจะมา Unboxing เจ้ากล่อง Adidas คู่นี้นะครับเราก็อยู่กับ Adidas นะอย่างที่เคยสัญญากันไว้ว่าเราจะพยายามมา Adidas กันให้มากขึ้นนะครับแต่ว่าตอนแรกก็คิดว่าจะมีเพื่อนมาไง แต่เพื่อนก็ไม่มาไง ทีนี้ก็ต้องมานั่งแกะกล่องคนเดียว คิดถึงว่า โคตรหนักชิบหายขออนุญาต โคตรหนักโคตรใหญ่ มา ให้อะไรมาเนี่ย แทร็กทรงโอเคเก็บ ทิ้ง โอ้โหมันใหญ่ไปไหนวะ โอ้โหโคตรใหญ่เลย อยู่กับมันต้องทางไหนวะ โอเคทางนี้นะครับ พามสิ่งที่ทุกคนเรียกร้องกันมานานแสนนานสำหรับช่องนี้มันก็ไปทำให้สักที นั่นก็คือบัก AE1 นะครับคุณผู้ชม อยู่กับ น้อง AE1 นะแอนโทนี เอ็ดเวิร์สนะรองเท้า signature shoe คู่แรกของเขาซึ่งตอนแรกผมก็นั่งรอคอยนะว่าราคามันจะลงสักหน่อยสุดท้ายแล้วก็ไม่ลงแต่ก็เป็นภาระคุณแกงนะกดออกมา คู่นี้พอพามดูงานกล่อง ดูเบิงแบนใหญ่อีกแบนนึงเบิงเบิงสิเบิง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  คู่นี้ราคา 4,000 กว่าบาทนะครับแต่ได้กล่องลิ้นชักสไลด์ เทียบกับ ตัวท็อปของค่ายเลยนะ21 21ซึ่งเขาก็ได้ลิ้นชักสไลด์มาเหมือนกัน นะครับ โอ้โหยาวมากยาวจัดอ่ะ งานกล่องดีมากนะเดี๋ยวลองเท้าออกมาคุยกันดีกว่าโอ้ ดูไอ้เต้าแกงสั่งดิไอ้เต้าแกงสั่งสีชมพูอ่ะเฮ้ยคุณผู้ชม น่ารักกระตะมุตะมินะโอ้โหเดี๋ยวดูดิมีอะไรบ้าง สีชมพูนะ แล้วก็ถ้าเป็น AE1 รุ่น รุ่นที่เป็นสีแรกที่ปล่อยออกมาก็จะเป็นสี สีฟ้าแล้วก็หนังตรงนี้ไอ้ผิวตรงนี้จะเป็นสีดำแต่คู่นี้เราจะได้ชมพูทั้งคู่รู้มัน in love ป่ะช่วงนี้ตากล้อง มัน in love ใช่ไหม มันไม่มาหาผมนานแล้วเนี่ยคุณผู้ชม ฝากถึงคุณแกงนะครับถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วนะให้รู้ว่าผมเหงาแค่ไหนนะก็ฝากด้วยนะฝากไว้ให้คิดนะครับก็โอ้โหสีชมพูสวยสดและงดงามนะเดี๋ยวเราเอาอีกข้างออกมาก่อนเราจะได้ไปดูกล่องเต็มๆก่อน เพราะว่าถ้าให้ผมแบกกล่องไปด้วยรองเท้าไปด้วยมันจะหนัก แค่นั้นเลยผมก็เลยเอารองเท้ามาก่อนเพราะฉะนั้นมันเบาๆนะก่อน ข้างในมีกระดาษนะกระดาษเดี๋ยวเผื่อคุณผู้ชมอยากรู้ให้ดูให้ดูก็ได้ โอเคมาดู detail กัน มีตาโลโก้ของ AE1 นะครับของ Edward นะ ซึ่งตัวนี้ก็ได้รับกระแส นิยมนะและตอบรับเป็นจำนวนมาก ตรงนี้ detail กล่อง ยังไม่ได้อ่านเอาให้คุณผู้ชมดูก่อนเดี๋ยวช่วยผมอ่านด้วยนะ มันอ่านว่า แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดนะครับจอร์เจีย 2001 ปีเกิดแล้วนะ Don't follow the wave อย่าตาม wave ไปเหรออย่าตามคลื่นไปเหรอไม่รู้ เป็นรูปรอยฉลามนะฉลามนั้นชอบงับคุณส่วนผมนั้นเหงาครับครับเนี่ยยังจะเข้าเหงาได้อีกหนีและเหงาติดลิขสิทธิ์ป่ะเอาแค่นี้พอ โอเคคู่นี้ก็ขอกันมาเยอะมากตอนแรกกะว่าจะไม่แกะกล่องแต่ก็โอเคไหนๆก็มาส่งแล้วแล้วก็ถ่ายอีกคู่พอดีก็เลยแกะเข้าไปแล้วกันโอ้โห นี่ Adidas เย็บงี้เหรอเพื่อน นี่ส่งมาจาก Adidas นะ สีนี้ชื่อสีถ้าผมจำไม่ผิดอะไรจอร์เจียสักอย่างอ่านแล้วก็ลืมแล้วขอโทษด้วยแต่เป็นภาระตากล้องไป insert นะหาข้อมูลกันเอง <laughs> โคตรโยนเลยสัตว์ <laughs> โคตรโยนงานเลยช่องนี้นะโอ้โห คือได้เห็นแบบอยู่ในเขาเรียกว่า โลกออนไลน์นะเห็นรูปเห็นอะไรเห็นวิดีโออย่างเงี้ยก็ยังไม่จี๊ดจ๊าดเท่ากับสัมผัสตัวจริงนะครับมัน ดูดีเลยนะ คือในตระกูล Adidas ปีนี้นะลายผลิตการออกแบบเขาก็จะอวกาศหน่อยตอนนี้ก็ เป็นลายที่มีรูๆนะผมก็ไม่เข้าใจ หลายช่องเลยที่ผมไปดูมาแบบผมก็ตอนแรกผมกะว่าจะไม่ได้ทำก็เลยไปดูหาข้อมูลเฉยๆเขาบอกว่าคนที่เป็นโรคกลัวรูอาจจะกลัวคู่นี้แล้วผมก็ไปดู ว่ะ คุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวไม่เห็นใกล้ๆให้ดูว่ารูมันโหดจริงนะ รูมันเยอะมากอ่ะ แล้วก็ยิ่งดูด้วยตาเปล่าอ่ะมันจะเห็นแบบเป็นรูๆจริงๆอ่ะ ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้กลัวรูขนาดนั้นนะโอเค วัสดุ ข้างนอกนะครับก็จะเป็นยางนะเป็นยางเลยอะ ยางนี่เอามาแทนพื้นรองเท้าได้ไหมเนี่ยเป็นยางขนาดนี้ น้ำหนักพอๆกับฮาร์เดนเลยเดี๋ยวขออนุญาต มีกระดาษไหม ดูว่างานออกไปแล้ววะ เฮ้ยไม่มีเหรอไม่มีกระดาษว่ะอาดิดาสเล่นกูอีกแล้วกูนึกว่าจะได้กี้จะเล่นกูคนเดียว ท้อกับแบรนด์ใหญ่ๆว่ะท้อนะเอาจริง โอ้โห คู่นี้นะครับเทคโนโลยีที่เราได้มาก็จะเหมือนกับ บัคฮาร์เดนเลย ไม่ต่างกันเลยต่างกันแค่ upper นะครับส่วน cushion ก็เรียกได้ว่าเป็น Jet Boost กับอะไรเพจของเขาสักอย่างที่ไปช่วยให้เป็นแรงดีดเราจะสามารถดูจาก ใต้พื้นได้เลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง นะ แล้วก็วัสดุตรงข้างบนก็จะเป็นผ้าผมว่าคู่นี้ พอหลังจากที่จับนะ คนเหงื่อเยอะแบบคุณแกงมันน่าจะแตกอีกแล้วอ่ะทำไมรองเท้าบาสยุคนี้หลังๆมาระบายอากาศไม่ดีวะ แต่มันอาจจะดีก็ได้อะแต่ว่าถ้าคนเหงื่อท่วมเนี่ยเละแน่นอน <laughs> โอ้โหก็ด้วยความที่มันเป็นผ้านะครับเป็นหนังนะแล้วก็เป็นยางครอบยางครอบที่เป็นตัวเสริมความแข็งแรง บวกกับน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอย่างมากด้วยความที่มันใช้เขาเรียกว่า Jet Boost ที่มีน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วก็ทำให้หนักเข้าไปอีกส่วนตรงบริเวณ ท้ายนะครับ heel counter นี่ลายที่เราเห็นก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือเป็นพลาสติกพิมพ์ลายเอาหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะแต่ว่าเป็น heel counter ที่แข็งมาก มันเหมือนฮาร์เดนเลยไหม คล้ายๆนะฮาร์เดนจะเป็นไอ้ตุดๆม้วนๆขึ้นมาฮาร์เดนขายไปแล้ว <laughs> ไม่ได้มีไว้เทียบนะขอโทษด้วยตรงนี้ต้องหมุน <laughs> นี่ไงโลโก้ด้านหลังมีอะไรอีกมั่ง detail ของรองเท้าคู่นี้มีโลโก้อ่ะโลโก้ตรงนี้1จุดนะครับ เชือกสีชมพู เชือกนี้เดี๋ยวลองจับก่อนว่ามันจะมัดแล้วอยู่ปะ ตากล้องว่าอยู่ปะ เชือกนี้เละแน่นอน คู่นี้เหมือนทำมาสวยอีกแล้วไม่ได้ทำมาใส่แต่รู้สึกว่ารุ่นมันก็เป็นเชือกดำแบบนี้ จากที่ดึงดู ลองรูดเบาๆดูไหม <laughs> นี่ออกแรงนิดเดียวแล้วเนี่ยแบบหลุดเลยอ่ะ ไหนลองสองทบสองทบ ไม่มีแรงไม่มีอะไรทำเหงาผูกเชือกดูเล่นๆนะ สองทบสองทบ สองทบ อ่ะเชือกยาวอยู่นะ ไม่มีอะไรทำอ่ะหูนิดเดียวหลุดหมดแล้วเรียบร้อยนะคุณแกงดูคลิปนี้ก็ถึงเหมือนกับเป็นการรีวิวไปในตัวคุณแกงนะ <laughs> ถ้าคุณแกงดูคลิปนี้อยู่คงจะรู้ชะตากรรมตัวเองแล้วนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คู่นี้ข้างในอ่ะอีโซถอดได้ไหม อุ้ยแน่นอีกแล้วอ่ะตากล้อง แน่นปากเลย
เอาเลยไม่ใช่รองเท้าเรา
เอาจริงๆว่ะเฮ้ยเป็นพยานร่วมกันนะตากล้องบอกเอาเลยพี่ไม่ใช่รองเท้าเรา ปาบมาเลยดึงเท่านั้นแหละ โอ้ ก็จะเป็นสีชมพูนะครับตรงนี้ก็จะเขียนเอ็ดเวิร์ดจอร์เจียอะไรเหมือนกันเขียนเหมือนกันเป๊ะแล้วก็จะมีปุ่ม นะกันลื่นกันหลุดกันสะดุดมาให้ด้วยนี่ไง ไอ้คู่นู้นมันแน่นไปนะผมเลยไม่ได้แกะแต่คู่นี้ไม่ใช่ของผมไง เละเรียบร้อย บอกเลย ตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะครับเราก็จะเห็นเจาะรูอุ้ย นี่จะมีรอย Jetboost อยู่ด้วย เอาไม่เห็นนี่ใส่ไม่ถึงนะไม่เป็นไรผมแอบจิ้มคนเดียวคือพอดึง insole ออกมาเราจะเห็น Jetboost เลยแต่ว่ามันก็จะมีเย็บครอบไว้ให้แต่มันก็จะมีรูกลมๆอยู่นิดนึงฉันจิ้ม Jetboost ว่าแล้วมันนุ่ม อุ้ยมันนุ่มจริงคุณผู้ชม นุ่มแบบนุ่มไปเลยอ่ะไงเล่นเสียงด้วย เฮ้ยนุ่มจริงสนุกเลยเนี่ยแต่ว่ามันก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมานะคู่นี้ก็จะเป็นทรงกึ่งมิดเลยนะครับ มิดอะไร แต่วัสดุรอบข้อเท้านี่ก็น่าจะช่วยได้เยอะเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันตอน test performance ตัวเต็มอีกทีแต่คู่นี้บอกเลยน้ำหนัก เผลอๆน่าจะหนักกว่าฮาร์เดนอีกมั้ง หรือพอๆกันไม่แน่ใจแต่หนักมาก เอ็ดเวิร์ดใส่ไปได้ไงวะ เหมือนใส่ เขาเรียกว่ารองเท้า combat อะ น้ำหนักแบบนั้นเลย หนัก แล้วมันถ้าฮาร์เดนมันจะไปหนักท้ายใช่ไหมอันนี้ข้างหน้ามันก็มีน้ำหนัก แล้วท้ายมันมีพลาสติกนี่อีกเป็น heel counter อีก ก็หนักอีกแต่ผมว่ามันน่าจะ protect เราได้ดีนะครับ น่าจะแบบ แข็งแรงอะ แต่ว่าการยกเท้าวิ่งนี่อาจจะลำบากสายสับนี่อาจจะไม่เหมาะอาจจะไปเหมาะกับผู้เล่นตำแหน่ง3ขึ้นไปเลยด้วยซ้ำแต่เอ็ดเวิร์ดมันก็เป็นตำแหน่ง2เนาะ2 3แต่ว่าก็น่าจะเป็น3 4เผลอๆ5เล่นได้เพราะว่าดูจาก cushion ที่ Boost เนี่ยเป็นมิดกับ เขาเรียกว่าตำแหน่ง5มากๆเลยนะตำแหน่ง4ตำแหน่ง5เพราะว่ามันเป็นตัวที่รองรับและกระจายน้ำหนักได้ดีนะครับแล้วก็ แถมตัวเพจที่ว่าช่วยดีดมาให้อีกก็จะทำให้เรากระโดดได้แบบ ไม่สะดุดอ่ะไม่ยวบมีตัวดีดมาให้ตัวส่งมาให้ น่ารักสีนี้ แต่ขอโทษนะที่จำชื่อสีไม่ได้ทั้งที่ไปดูมาแล้ว คือบางทีอยู่คนเดียวมันก็ว้าวุ่นอ่ะนะคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับไม่มีเพื่อนคู่คิดนะเหงา หายไปไหนกันหมดวะเราทำอะไรวะทำไมช่องเราคนมันหายไปเรื่อยๆวะ ตากล้องจะไปด้วยไหมเนี่ยฮะ
เทศกาลเทศกาล
อ๋อเทศกาลแล้วเราก็อัดกันแบบก่อนวันสงกรานต์พอดีเนาะลืมโปรโมทเสื้อหน่อยใครอยากได้เสื้อสวยๆนะครับ Big Man Shop นะจ๊ะเหมือนเดิม นะ tie-in แป๊บเดียวช่วงนี้ tie-in นิดเดียว นะ เดี๋ยวยัด insole คืนคุณเกงก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะหาว่าแบบไม่รักกัน ไปเรื่อยวันนี้ ตอนนี้ เอ็ดเวิร์ดนะครับฟอร์มปีนี้ร้อนแรงมาก นะ ชื่อได้ว่าทิมเบอร์วูฟแทบจะเกือบขึ้นอันดับหนึ่งได้แต่ว่าก็ยังไม่วายแพ้บักอ้วนนะครับโจคิกนะ แต่ว่าก็ถือว่าปีนี้ฟอร์มถือว่ามาได้ดีแต่ถ้าแคททาวไม่มีปัญหาก็น่าจะยาวๆเนาะแต่นี่แคททาวเข้าไปเจ็บแล้วไงหรือว่ามันตั้งใจ drop วะ เฮ้ยปริศนาธรรมอีกแล้ว NBA ช่วงนี้มีดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับก็โม้กันไปนะไม่มีอะไรคุยคนเดียว ข้างในบุนวมดีนะ โอ้โหเดี๋ยวขอจับข้างในแป๊บ เพิ่งจับเพิ่งรู้ว่าข้างในมันบุมันแน่นมาก คู่นี้น่าจะอบเป็นส่วนเดียวกับเท้าดีอ่ะไม่มันต่างจากฮาร์เดนเลยอ่ะพอจับฮาร์เดนนี่มันแยกส่วนเป็นชั้นๆไงแต่คู่นี้มันเย็บติดกันหมดเหมือนที่ผมบอกถ้าฮาร์เดนเย็บติดอย่างเงี้ยฮาร์เดนจะเป็นรองเท้าที่เขาเรียกว่าพอเป็นส่วนเดียวกับรองเท้าเราจะมั่นใจขึ้นแต่เหมือนไอ้ตัวครอบนี่เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยถ้าเป็นของฮาร์เดนมันจะแยกกัน แต่เป็นของ AE เขาเย็บติดกัน เขาไม่เย็บดิเขาติดกาว ขอโทษเขาติดกาวมาให้มันเป็นส่วนเดียวกันกับเท้านะครับตรงวัสดุตรงรูเชือกนะกับตัวเนี้ยมันจะติดกันเลย บริเวณผิว ซึ่งมันก็ ถ้ามันเป็นส่วนเดียวกับเท้าได้ตระกูล Adidas นะครับจะเป็นรองเท้าที่ดีคู่นึงแต่ก็ต้องแลกมาด้วยน้ำหนักของรองเท้าที่มากขึ้นนั่นแหละถ้าคุณอยากได้ feel ของบูทแต่มันก็มีโฟมของค่ายอื่นนะที่เบากว่านี้ถ้าคิดว่าบูทมันหนักไปมันก็จะมีตัวอื่นอีกเยอะแยะมากมายสำหรับคนที่อยากลองอยากใส่ คือยุคนี้มันเป็นยุคที่จีนกำลังมาตีตลาดคุณผู้ชม แบรนด์หลักๆเนี่ยถ้ายัง ไม่กระเตื้องนะยังกักเทคโนโลยีอยู่หรือว่ายังทำอะไรที่มันแบบเอียงวะก็อาจจะโดนแบรนด์จีนตบได้เพราะแบรนด์จีนทุกแบรนด์ตอนนี้พรีเซนเตอร์หลักหรือตัว All Star NBA เดี๋ยวเริ่มวิ่งเข้าถึงนะครับไม่เหมือนยุคก่อนที่เขาจะครองตลาดกันอยู่แค่ 2-3 เจ้านะตอนนี้ไม่ใช่นะครับแบรนด์จีนตีตลาดโหดมาก ล่าสุดก็บักอ้วนไปบังไข่ก็ไป นะหมดแล้ว KCP ยังมีรองเท้าของตัวเองเลยตอนนี้ ซึ่ง KCP ก็ฟอร์มดีอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่มันทำให้เราได้เห็นว่าโลกมันเปลี่ยนไปนะรองเท้า NBA นี่จากเมื่อก่อนใส่กันอยู่แค่ไม่กี่แบรนด์แต่ไม่กี่คู่ด้วย ตอนนี้อันดับหนึ่งของลีกเลยก็น่าจะเป็นตระกูลโคบี้ นะตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับตัวเลือกเขาเริ่มมากขึ้นนะเขาเริ่มไปใส่แบรนด์อื่นๆ อ่ะสำหรับ AE1 เดี๋ยวก็รอ test Performance Review อีกที สวยมาก สีน่ารักเดี๋ยวเราดูคุณแกงใส่ได้เลยว่าจะน่ารักขนาดไหนนะครับอันนี้เริ่มดูรูปไว้ก่อนดูรูปไว้ก่อนก่อนมันจะเละ <laughs> เดี๋ยวเก็บ insert เยอะๆเลยนะเดี๋ยวพอมันเละมันจะเป็นสภาพนี้แล้วพอคุณแกงใส่เละแน่นอน นะครับโอเคก็โดยรวมสำหรับ AE1 ในวันที่อยู่คนเดียวแบบนี้มันก็จะรวดเร็วทันใจหน่อยไม่รู้จะโม้กับใครไงอ่ะโอเคเอาว่าเทปต่อไปใครว่างนะครับอยากเข้ามาเข้าเทปกับผมนะผมเรียนเชิญเลยนะมานั่งข้างๆได้เหงาตรงนี้ไม่มีใครนั่งด้วยแล้วมันไปที่เราอะ <laughs> แย่งเขาพูดมากเกินไปเป็นไงเขาให้คุยคนเดียวบ้าไปเลยทีนี้โอ้ยไอติมมาว่ะ เฮ้ยใช่ด้วยไงเราเบรกตรงนี้ไปซื้อไอติมหมดได้ไหม ไม่ได้อะ ไปซะไรติมอดกินเลยโถไปหน้าถ่ายคลิปตอนนี้เลยกู ว้าวบุญโอเคก็ขอบคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามนะได้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้เราอยู่เสมอขอบคุณที่คอมเมนต์มาพูดคุยกันก็ล่าสุดเราเพิ่งจบการแข่งขันของบาสสะเดากันไปก็ไปลงแข่งกันสนุกสนุกเอาคอนเทนต์กันไปก็ได้เจอเขาเรียกว่ามิตรสหายเพื่อนๆมากมายนะว่าจะเป็น FC ของช่องด้วยไปเดินไปเจอมาขอถ่ายรูปไปเขินน่ารักจะตายนะโอ้ก็ผมก็เขินนะอยู่ๆเด็กเดินมาขอถ่ายรูปผมก็เขินเอาจริงๆทำตัวไม่ถูกก็แบบเชิญเชิญครับเชิญเชิญต้องไปยืนแข็งๆกันแกงสองคนนะ ก็เล่าสู่กันฟังนะไม่มีอะไรไม่รู้จะพูดอะไรนะโอเค สวัสดีครับบ๊ายบาย พอวันนี้ไม่มีอะไรจะคุยจบ